หลังจากได้เห็นกเกษตรกรที่ใช้นวัตกรรมฟื้นฟูดินเค็มด้วยการกินอิ่มห่มผ้านอนใต้ต้นไม้ซึ่งนอกจากจะเปลี่ยนจากดินแห้งแข็งและเค็มให้กลายเป็นดินดำน้ำชุ่มอุดมสมบูรณ์แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือผลผลิตจากนาข้าวที่เพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวค่ะสมัยก่อนหน้านี้เค็มหมดเลยเค็มฝั่งทางโน้น,นไม่มีอะไรเลยทางทา้นมันจะเป็น แม้แต่ต้นหญ้าก็ไม่มีเค็มหมดเค็มปีเลยปีเลยค่ะปลูกอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้เลยทําทําอะไรไม่ได้ก็ข้อข้อขอโครงการฟื้นฟูดินเค็มของอาจารย์ป๋องตั้งแต่ปี50าศออกปี50จะ1สปีแล้วอาจารย์ให้ทําอะไรทํเพราะเราอยากให้มันหายเค็มทามันอาจารย์ให้ทําอะไรบ้างอให้ทําเอาสสมมาลง เอาอินทรียวัตถุมาลงเยอะๆแนะนําให้ทำอะไรนะไอฟางข้าวมาลงแล้วก็ทำจนบัดนี้นี่ปลูกข้าวได้หมดไหมคะได้หมดเลยปลูกข้าวได้หมดเลยได้หมดเลยแล้วก็งามด้วยแล้วก็งามด้วยงามด้วยแล้วก็ผลผลิตเมื่อก่อนนี่ได้แค่ร้อยสิบกระสอบนี่กูดีใจเดี๋ยวนี้2องร้อยสิบห้าชเลยพ่อเนี่ยกูไม่เคยเห็นเราก็มีความสุขเนาะมีความสุขเราทําได้ แต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือการทำเกษตรกรรมแบบผสมผสานที่ทำให้ชาวนาหลายคนเปลี่ยนพื้นที่ว่างเปล่าให้กลายเป็นที่ดินทำกินที่อุดมไปด้วยผลผลิตของตนเองค่ะเดียวพามาชมสวนหลังบ้านสวนหลังบ้านมีที่เท่าไหร่คะเนี่ยที่ตรงนี้เฉพาะปลูกผักนี่85ตารางวา85ตารางวาโอ้โหแน่นเอียดเลยอะ ปลูกอะไรบ้างเนี่ยคะมีถั่วฝักยาวมะละกอบวบมีฟักทองมีดอกไม้มีทันตะวันมีมะเขือเทศแล้วก็มีแตงร้านแตงร้านพึ่งลือไปแล้วก็พริกแล้วก็มะเขือเหมือนดอกไม้ไว้พระแล้วก็ปลูกเลี้ยงไก่ฟังไม่ทันเลยปลูกเยอะมากเลยนี่ถั่วพุ่มมันจะเป็นสีม่วงลักษณะเด่นของเขาจะเป็นสีม่วงอันนี้ใช่ไหมคะถั่วพุ่มเขามันมันมันไร้ค้างอ่ะอ่าเนี่ยมันเราจะเรียกถั่วพุ่ม มะละกอก็พริกอันนั้นเฮฟักทองมีลูกด้วยอ่ะฟักทองกําลังจับกําลังติดลูกกําลังติดเลยแถวนี้จะเป็นแถ,แถวมะเขือเทศที่เขามีแปลงมะเขือเทศอยู่ฝั่งนี้นะคะผลดกมากเลยอ่ะสำคัญคือผักทุกชนิดในสวนเนี่ยค่ะ อันดับหนึ่งต้องให้ครอบครัวกินอิ่มก่อน,อนแม่มมพี่สาวบ้านพี่สาวบ้านพี่ชายแล้วก็บ้านเราเนี่ยกินอิ่มก่อนค่ะทิ่เหลือแล,แล้วเราค่อยขายอม่น่าเชื่อนะคะว่าเป็นเกษตรกรผู้หญิงตัวเล็กๆตัวคนเดียวที่พลิกฟื้นแผ่นดินแล้วก็พื้นที่หลังบ้านให้กลายเป็นเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวที่มีทุกสิ่งทุกอย่างใช้กินได้โดยไม่ต้องเสียเงินเลย นอกจากสวนหลังบ้านขนาดเล็กๆแล้วนะคะยังมีชาวนาที่สามารถเปลี่ยนความคิดและเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนวิธีการทําเกษตรของตนเองจนเปลี่ยนพื้นดินซึ่งเคยเป็นบ่อกเกลือให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้อย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วยค่ะนอกจากจะทําไร่ทํานากันได้ตามปกติแล้วนะคะบนพื้นที่ดินเค็มเนี่ยยังสามารถเนรมิตให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้อีกด้วยที่นี่ดินเค็มเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยค่ะแต่ว่า ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวโหวสุดยอดเข้ามาในสวนพ่อนี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมงคงไม่มีมีมะขามละมุดโอ้โห,โหเรียกได้ว่าเข้ามาไม่หมดตายค่ะ ปลูกอะไรบ้างปลูกหลายอย่างครับมันถ้าน้ำทับแล้วก็สักสิบยี่สิบนี่แหละสิบยี่สิบเลยเหรอครับครับแต่แต่จะบอกให้ไม่หมดหรอกทย่งบอกไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อพาหนูไปดูได้ปะได้ได้ครับได้ครับเอาอะไรก่อนก็ได้ค่ะไปทางไหนดีทางนี้ครับก็มีมีมะม่วงนะครับ ในสวนหลังบ้านพ่อนี่ต้นไม้ร่มรื่นมากเลยนะคะเราก็ตรงมุมนี้นี่เป็นต้นไผ่สวยมากเลยเหมือนญี่ปุ่นเลยอันนี้ปลูกทําอะไรคะอันนี้ใช้ทานนอเขาทานนอครับทานนอทานนอก็ได้แล้วก็ต้นมันก็พวกลำวันนี้ก็ตัดไปใช้งานได้หลายประโยชน์ครับอ๋อลำก็สวยนะใช้เวยได้หลายอย่างพ่อบอกว่าปลูกไผ่เอาไว้กินหนอดูดูนอสวยด้วย ตัดกินที่กินพอก่อนออ <c oughs> คือส่วนมากที่ที่สวนนี้จะเน้นลักษณะว่าเราเราไม่หวังรวยพูดยังไงเนาะเราแค่พอเพียงมีไผ่มีน้อยนานะครับน้อยนาเออน้อยนาก็มีมีมะเฟืองมะเฟืองเออมะเฟืองๆๆๆๆตอนนี้กำลังเป็นโดด มป็นช่วงดอกมันครับดอกกระเพ่ะครับเขาบอกว่ามาเฟืองดอกมากอันนี้ผลเริ่มเป็นผลแล้วใช่ปะครับเริ่มเป็นผลแล้วโหเออเพิ่งเคยเห็นดอกมะเฟืองอ่ะเคยแต่กินผลฝั่งนี้มียอดยอดต้นลำไยค่ะกํากำลังแตกยอดเนี่ยในพื้นที่ดินเกมนี่ผลไม้จะจะหวานเยอนมาก เดินเข้ามาในสวนของพ่อบุญเชิดเนี่ยเราจะเห็นเลยที่พื้นเนี่ยค่ะจะเต็มไปด้วยวัชพืชเศษใบไม้ใบไม้แห้งเนาะที่เราไม่ได้ใช้แล้วเศษหญ้าเศษไม้ต่างๆที่เรายืนอยู่นี่นะเกลือเกลือมันอยู่ชั้นล่างเราอยู่บนเกลือนี่แหละนี่ได้เกลือป่ากิสานนะครับทีนี้เราเราจะมีวิธีอยู่กับมันยังไงนะครับอยู่กับมันยังไงก็โดยละแตะ นี่แหละที่ผมทำเนี่ยก็คือหาอินทรีย์วัตถุอะไรมาามลงปกคลุมผิวนาดินไม่ผิวนาดินเถูกแสงแดดตรงกไม่ให้แห้งแล้งไม่ให้แห้งครับพอแห้งแล้วมันน้ำใต้ดินจะเหลือยขึ้นมาไงพอเหลือยขึ้นมามันก็น้ำเกลือขึ้นมาด้วยเราไม่ให้มันขึ้นมาเราก็หาเศษวัสดุมาปกคลุมดินไว้ครับนี่แหละแนวทางง่ายๆครับ พ่อมีที่นาทั้งหมดกี่ไร่อะคะทั้งหมด43ไร่ครับแล้วเป็นที่นาดินเค็มไหมที่นาดินเค็มครับค่ะแต่ก่อนดินดินเค็มมากครับแล้วทำไมทำนาได้ล่ะคะก็อาศัยปรับปรุงทำงันช่วยกันปรับปรุงคือใช้อินทรีย์วัตถุเติมอินทรีย์วัตถุลงไปในพื้นที่ในนาครับในนาครับ แล้วแต่ก่อนมันปลูกข้าวได้ไหมคะตอนที่พินเป็นดินเค็มแต่ก่อนก็ปลูกได้แต่ว่าผลผลิตตกต่ำมากก่อนหน้านั้นกี่ปีคะที่ต้องทนทํานาตั้งนาดินเค็มอยู่โอ้เป็นสิบสิบป,ปีเลยครับทั้งชีวิตเลย <c oughs> ทั้งชีวิตค่ะแล้วทําไมตอนนั้นเราถึงได้เปลี่ยน <c oughs> ความคิดว่ามาทําปรับปรุงดินใหม่ให้ให้มันหายเค็มครับ<พ>ก,ก็ก็มีหน่วยงานทงางราชการบ้างแล้วก็หน่วยงานของ เอชซีจีนะครับ <Ừ. S 2> เขาก็ามาช่วยให้ความรู้แ <Ừ. S 2> นะวิธีการปรับปรุงดินจะทำยังไงให้ดินหายเค็มนะครับก็พอหลังจากที่เราได้ความรู้แล้วก็มาลองปฏิบัติและทำด <Ừ. S 2> กูก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆคลำบากไหมทำลำบากไหมเหนื่อยไหมก็พอ ปรับปรุงดินแล้วทําช่วงหลังๆนี่ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเห็นผลผลิตที่ได้เห็นข้าวเต็มนามันคุ้มทุนนะครับมันคุ้มทุนเกี่ยวก็จีก็หายเหนื่อยค่ะทุกวันนี้พ่อบุญเชิดเป็นหนึ่งในเกษตรกรต้นแบบในโครงการนวัตกรรมฟื้นฟูดินเข็มที่สามารถเปลี่ยนพื้นดินแห้งแล้งให้กลายเป็นที่ดินทํากินอันอุดมสมบูรณ์ให้ผลผลิตเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ เปลี่ยนจากชาวนายากจนที่เต็มไปด้วยหนี้สินและสิ้นหวังท้อแท้ให้กลายเป็นชาวนาที่เข้มแข็งและพร้อมจะยืนหยัดด้วยตนเองในพื้นแผ่นดินด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นชาวนาเราจะได้เห็นสังคมชนบทไทยที่เข้มแข็งนะคะ <c oughs> ได้เห็นวิถีชีวิตของเกษตรกรอ, <c oughs> อย่างดั้งเดิม <c oughs> ดั้งเดิมแต่ว่ามีความสุขและก็ <c oughs> มีความเข้มแข็งมากขึ้นนะคะเขาเปลี่ยน พื้นดินให้สามารถพาะปลูกได้แล้วเปลี่ยนวิถีชีวิตให้มีความคิดที่แตกต่างจากเดิมสามารถแก้ไขปัญหาของตนเองได้พึ่งพาตนเองได้สังคมชนบทของไทยค่ะจะมีความสุขอย่างยั่งยืนแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างสมดุลตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะอยากมีความคิดนั่นแหละอยากจะไปทำงานที่กรุงเทพเห็นเขา กลับมาเขาขี่รถวิ่งครับมาตอนช่วงสงการสงการอะไรอย่างงี้เราก็เลยอยากไปครับกับตอนตอนช่วงนั้นอยากไปแต่ตอนนี้ไม่อยากไปแล้วครับทำไมคะเพราะว่าเราปรับปรุงดินเข็มได้ดีรายได้ขนาดนี้ก็พอพออยู่พอกินพออยู่พอกินครับผมก็คิดว่าไม่อยากจะจากไปไหนแล้วครับอยู่อยู่บ้านเราดีกว่า เกล็ดความรู้กับกบนอกกลาเกลือที่คนไทยคุ้นเคยกันมีเกลือสมุทรที่ทำจากน้ำทะเลและเกลือสินเทาหรือเกลือแกงที่ทำจากเกลือบนดินหรือใต้ดินในภาคอีสานของไทยแต่ทั้งสองเกลือไม่มีไอโอดีนหรือมีก็น้อยมากแล้วเกลือไอโอดีนมาจากไหนเกลือไอโอดีนคือเกลือสินเทาหรือเกลือแกงที่เติมแร่ธาตุหรือสารไอโอดีนลงไป50ส่วนต่อเกลือล้านส่วน เพื่อให้ได้เกลือที่มีสารไอโอดีนเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเพราะไอโอดีนเป็นสารที่มีความสำคัญต่อการทำงานของต่อมไทรอยช่วยควบคุมระบบการเผาผลาญและป้องกันโรคข้อหอยอท้อพบกับเรื่องราวของทั่วมงคลกับหลายประโยชน์หลายชื่อกายูกายีวัวเครกยาลัวเล็ดโลยก้หอย และหลายขั้นตอนที่กว่าจะได้มาแปละเม็ดทาไมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถึงราคาสูงเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเป็นหนึ่งในหผลไม้มงคลนั่นเองถ้าใส่ไปในอาหารเนี่ยมันจะมันจะมีรสชาติที่แปลกและแตกต่างและทําให้อร่อยมากขึ้นติดตามเรื่องราวของมะม่วงหิมพานต์กบนอกกระดาสุดที่24กรกฎาคมนี้ทางโมเดลนไยฟิลีแม่บอกว่าจะพาไปเที่ยวบ้านเพราะว่าที่บ้านแม่มีสวนผักอยู่ในบ้านเลยผักเยอะมากเป็นตลก กินผักแม่ก่อนเรื่องเรื่องแม่บอกเก็บให้ฟรีด้วยคะนะคะนะาหมูกรอบไ่ติดฉากันนะคะรู้ชม